เลยมาหน่อยหนึ่งเนาะมา อ่ามันเขาก็
เฮ็ดมันผมเฮ็ดไว้
เขาก็ยามมา
เซาเอ็ดครึ่งผมตัดไว้ผม ตัดเผื่อไว้
อืม ประมาณนี้ ก็คือเบิ่งอามันอืมกะว่าเอาสมมุติว่าได้เอา อืม เบิ่งเบิ่งตัวนี้ให้มันขนานเอา ประมาณนี้เอาดัดเบิ่งบาดนี้ สองมือเบ่งอันนี้เลยค่อยๆนวดแหน่จักหน่อย ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าดัดลงเลย พักแหน่หน่อยหนึ่งให้ ท่อมันได้อันนี้ ต้องเลยมาอีกนะจักหน่อย มาอีกอีก อีกแน่ๆนี่ก็ประมาณนี้ละ
โอ้ย
ถ้าดัดเร็วมันสิงอเด้
เด็ดเด้อ
อืม
สวยครับ สวยครับ